เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับหลายคนเนี่ยก็น่าจะทราบแล้วนะครับว่าทางเกมเนี่ยก็อยู่ๆแจ้งข่าวที่กระทันหันแบบว่าล่วงหน้า 3 ชั่วโมงว่าเกมจะทำการปิดบริการชั่วคราวเพื่อเปลี่ยนแปลงระบบแล้วก็เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญเพื่อให้เกมสามารถรองรับการอัปเดตที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคตได้ ก็เลยจะทำการปิดบริการเกมตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคม และจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ 3 ตุลานะครับ ย้ำว่า 3 ตุลานะ ก็หายกันไปเป็นเดือนแน่นอนสำหรับ live stream สด Home Sweet Home Online แล้วก็คลิปที่ผมจะลงนี่ก็จะเป็นคลิปที่ผมแบบว่าอ่านมาจาก stream ย้อนหลังอะไรเงี้ย ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจเร็วกว่านี้ เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยก็ได้ประกาศที่จะทำทัวร์นาเมนต์แล้วก็ประกาศรับสมัคร แถมยังมีการบอกให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยรีบรายงานตัวด้วยนะ ให้เวลาไม่ถึงสัปดาห์ด้วยมั้ง แล้วก็ยังมีกิจกรรมอย่างคูณ XP คูณพดด้วง แต่ว่าอยู่ๆก็มาประกาศปิดเพื่ออัปเดตใหญ่แบบว่า 1 เดือนกว่าๆ อันนี้ก็คิดว่าทางทีมงานน่าจะคิดดีแล้วแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีก1 เดือนข้างหน้านะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตมาบ้าง ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ถ้ามีอะไรแบบว่าอัปเดตมา ผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ก็มีประมาณนี้ครับผมแต่เราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม
เกิดขวา
Oh my god
คุณน่าจะเอาชุดนาเป้เหลืองมา
ตุ่ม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 
ไม่เอามีเปลือกแล้ว
นี่มาถึงกูเปิดกล่องแบบบลูทูธเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ยืนเปิด
คนคุก
เสียงโซ่อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คนคุก
ขนคู่
เปิดกล่องแบบไวเลส
ตัวตัวแบบแปะยันมาเต็มเลย
จริงเหรอจะกินในนั้นแน่เลย
อยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้าน
จะกินเจ๊ก
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยโคตรไว
อุ้ย
เจอสไลด์
เพื่อเอากูไง
ไม่รู้ว่ามีโฟโต้หรือเปล่านะไม่ได้มองแต่ข้างล่างเขาไม่ได้ไปฝั่งเขามาฝั่งซ้าย
โปโต ยา เปิดประตูไม่ทันเนี่ย
โอ้โหแล้วกูเล่นเจนเฮียสามที่ตาย
และกู ใต้ดิน ไม่มีแผลติดเชื้อ ไอ้ยื้อ
กลางบ้านขวาบ้านมียัน
กู จุกนานนะบอกก่อน
พี่เอปัก
หน้าบ้านก็มีอย่าง
พี่เอปักประตูปักตู้เลยก็ได้
แปยันมุดท่อขึ้นบน
ที่ไหน ไม่ต่อ
เพื่อเอาสูตรรักเดียว รักกูจัด เล่นอยู่
ไม่หล่นโดนหน้าบ้าน
แล้วจะพุ่ง แล้วกูหลอกโอ้ยโดนเหยียบแต่ว่าเขาติดเช็ดเลือดบวกเช็ดประตูกูโหลดละ ประตู ที่ไหนวะ ถ้ามันเถอะพี่
<laughs>
ปักแท่นได้แล้ว
มันไม่สะอาดเหรอแล้วมันฝุ่นเกาะใช่ไหม
ปักแท่น
เขาโดดหน้าบ้าน
โดดหน้าบ้าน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 
จริงเหรออุ้ยดูโดดดังตุบเลยอ้วนไปแล้ว
เข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้าน
เห็นกูต่อกูรอดมันเองแหละให้มันเห็นกูอะ ไอ้บีมคนคุกมันไม่ใช่โซ่เลยตัวเนี้ยกูบอกก่อน
เฮ้ย
โอ้ยปิงเฮียอยู่หน้าบ้าน
แล้วใครปิงพันบวก
เขา
เออ
<chuckles>
ไม่ไล่แล้ว
อยู่กลางบ้าน
มันจะหากุญแจมาไขหลังผมแน่เลย
กำลังไปซ้ายบ้าน ไปไหนแล้วอ่ะ
ฉีดยานะฉีดยานะ
พี่เอสวดเลยก็ได้นะ
เจ็บนะ
โอเค
เอาไม่อะพี่เอไปปักเลยก็ได้
ให้เปิดของให้มั้ง
ฉีดยานะ
ไปปักแท่นสามให้หน่อย
ตู้ทูบอยู่ไหนอะ
ผีหายไปไหนอะไม่รู้ว่าอยู่ใต้ดินมั้ง
แต่ผมอุ้ยกูอยู่ตรงนี้นานไม่ได้ลิขสิทธิ์ลืม
อุ้ยโปรโต ทางเครื่อง
เสียงอยู่ข้างล่าง
มาแล้ว หลุดจากห้องผ่าตัด
มันพังยับเลยมันถีบ
เสียงเหมือนจะขึ้นตรงกลาง ใช่ไหมขออนุญาตมอง
ไม่รู้ไม่รู้
รถจี
คุณต้องหมุนก็ต้องหมุน
เฮ้ยไม่ขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยเสียง
อยู่ข้างบนกลางบ้าน
มาขึ้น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 เขามาจากห้องสมุดไม่เขาไม่ขึ้น เขาลง เหมือนจะลงโถงไม่ ไม่ไปขวาบ้าน
บุ้มบุ้มบ้าม
เออพี่เอตั้งแท่นสามให้หน่อย
ได้เลยพี่ยังหาทูบไม่เจอเลยนะตอนนี้อยู่ไหน
เอ้ย
อยู่ข้างในกล่อง
ประตูมันเหลือมันก็มีบ้าง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหน ทูบไปไหนหมดอะ
ไปเล่น Deadby กันดีกว่าพี่มดคิดถึง
ผีอยู่กลางบ้านผีอยู่กลางบ้านแล้วห้องสมุด
Deadby
ห้องเปล่ามีไหม
เขาหลอก
อืมเจอตะปูอะ
เขาหลอกฟังแท่น เอ จะฮุกไปไหน
เดี๋ยวพี่วิ่งหาทูบแป๊บนะ
ไปขอบ้านดีกว่า
หาไม่เจอเลย
กูยินสวดกูหลอกสวด รอซื้อ อุ้ย พุ่งอีกแล้ว แอว
ห้องสมุดหรือเปล่าพี่
เฮ้ย
เห็น
อยู่ซอยซ้าย ไล่ยาว
หน้าบ้านยันสองแผ่นอ่ะอันนี้ไง
อุ้ย
ดี
เคยเมโล ฮุก ไม่ฮุก ฮุก
สวัสดีพี่รถครับ
ฮุกจริง ไล่สูตร
กลางบ้านมีน้ำ
เอาตาย พอตู้ทัน
กลางบ้านมีน้ำกับยา
ผมไม่เคยโดนคนคุกหลอกตู้ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา อาหลง ต้องไปเลี่ยงหน่อยวะ ตะกิดหลังก่อน ทางนี้ครับน้อง ฮุก หลังกูโอ้ยจุกครับ
โอ้ยจะอ้วก
เคยไปโลความโง่ของฉันเอง
เดี๋ยวตายยาอยู่ไหนอะ
เนสตีม
ไม่ตาย
เนสใช้ไปแล้ว
ได้ทั้งวันทั้งคืนจะ
ยายังเปิดไม่เจอน้องมีไม่เปิด
รบ
มีของกลางบ้านเยอะนะ
อายาฟรีอะพี่ใช่หรอ
เล่น 82เล่นครับเล่น ขึ้นกลางบ้านมาเอ้ยจะฮุกกูแน่เล็งเล็ง สดยาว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 
เอ้าไม่เอากูอะ
หนักหน้าผมหนักหน้าผม
หลงหลง โดดหน้าบ้านนะ พี่โดดหน้าบ้านนะ
โดดเลยโดดเลย
โดดลงมามีน้ำ
หน้าบ้านตัน
ฮ่า มามามา
เดี๋ยวจะเรียงของให้
พุดดาว ตันให้หน่อยดี ลำวัน เร็ว
เอาปะ มา
เร็วแล้ว
เบโลยันให้
ขอตันเดียวพี่น้องมาตันตรงนี้นะ เอ้ย ตัดโซ่
ยันให้
โอ้
ขอตันอีก
เฮ้ยเน็ต ยันให้ ใครเชนปะ
ของหมด
โอ้ยเน็ต เอาตายเหรอ
<laughs>
ทำงานมันตายเลย
ตายยากก็ไม่ได้ตายหาไปก่อน <laughs> Deadby ตายยากเวลาเรากดต้องพูดด้วยนะ มึงว่าเขาแสบนะ
แสบเลย
<laughs> เมื่อกี้ ไม้ไหวตัดโซ่ให้นะ คนนี้เป็นใครอ่ะเฮ้ย TikToker จริงแล้วพี่ตังรู้ได้ไงอ่ะทีม sniper หรอ sniper rifle หรอ
ไหนเปิดอะไร กูเล่น TikTok ทุกวัน
อุ้ยพี่ตังสตรีมเปอร์สเนอร์ไรเฟิล